โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BP Gaming วันนี้เรา ก็จะมาเล่นเกม Pig มันชื่อว่า Pig X Craft หรือว่า Pig Craft นั่นเองช่างมันเถอะ นี่ครับทุกคนเห็นไฟด้านบนนั้นหรือเปล่า ไฟผมจะเต็มแล้ว ถ้าไฟผมเต็มเมื่อไหร่ผมได้เวลาใช้ ulti เลย เมื่อไหร่มันจะเต็มผมได้ มาถึงด่านที่มันชื่อว่า cave หรือถ้ำด่านถ้ำ โอ้ กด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 โอ้โอ้ fuck กดกด กดนี่ obsidian obsidian ต้องการต้องการ obsidian ต้องการต้องการเก็บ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 นาทีทองโอ้ทองโอ้โอ้เหล็ก วัดนี่มัน bedrock นี่นะ มัน bedrock ขุด bedrock ได้ด้วยเหรอว่าขุดไหม ขุดเจอ bedrock นี่ครับทุกคนมันจะเต็มแล้วไฟจะเต็มแล้วอีกนิดเดียว obsidian อีกแหละ โอเคงั้นผมจะขุดไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะว่าผมได้ด่านไหนบ้าง ส่วนตัวผมชอบด่านแรกมากเลยขุดแบบรัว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 เลย ถ้าคนอยากเก็บแต้มแนะนำไปซื้อที่อ๋อนี่มี creeper ด้วยให้เรากด creeper นะ ให้เรากดที่ creeper มันจะระเบิดนะครับ มาแล้วไฟเริ่มมาแล้วทีนี้เราก็รีบกดเลย มันจะเป็นเวลานาทีทองของเรานั่นเอง รีบกดเลยครับ โอ้ my god โอ้ my god อู้ ผมใช้2 นิ้วแล้ว อ่ะ ขุดด้วยอ่ะมา ฟักมาขุดด้วยขุดด้วย โอ้ my god fuck you มาถึงด่านนี้ผมก็จะมารีวิวด่านนี้ให้ดูเลย โอเคไป นี่คือ bedrock Why ไม่กูไม่ต้องซื้อ กูไม่อยากซื้อ Why the E O shit มี bedrock อีกแล้วว้า ผมว่าผมต้องใช้แล้วแหละสิ่งไม้ตายของผม มันก็คือเบ ตูม emerald โอ้ obsidian ผมเกลียด มันจะเต็มอยู่แล้วเล็กมากตูมทานไป หินมา หินอีก emerald มา โอ้ย ไม่ได้ติดจะมา ตูมนี่ครับทุกคนแล้วก็กดใช้นี่เลยตูมกระจายบอกเลยครับทุกคนกระจายกระจายกระจายมัน มาสุดๆไปเลย ว้าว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  มาเลยมาโอ้โหเพชรอะไรเพชรอะไรกระจุยโอ้ my god อ้อมอ้าวว้าว นี่ครับผมกดไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นวงกลม3อันอะ โอเคต่อไปผมจะมารีวิวด่านเลยด่านแรก เป็นด่านที่ ผมชอบฟาร์ม ดูดิขุดเร็วมากคือกดทีเดียวอะ กด2ทีนะ กด2ทีแบบว่าผมกดรัว ดูดิ ไม่ต้องการซื้ออะไร ด่านที่2คือด่านทรายด่านทรายนี่ก็คือ มีทรายมีกระบองเพชรมีอะไรเนี่ยมีอิฐทรายอะไรเงี้ย แบบนี้ แล้วก็นี่ด่านที่4เป็นด่านที่เป็นน้ำแข็งแล้วก็ไม้เบิร์ดนี่จะขุดยากหน่อย นี่ ขุดยากมากโอ้นี่ครับมันก็จะมีเพชรแบบนี้ด้วยให้ทุกคนเก็บเพชรนั้นได้ถึง200แล้วไปซื้อ pickaxe เลยนะ ไม่ใช่สิหมายถึง craft pickaxe นะ โอเคไป map ที่4 map ที่4ก็คือ ผิดนี่ map นี้คือ map ถ้ำ เดี๋ยวผมจะมา วาย เดี๋ยวผมจะมา สู้บอส ว่ารอน่าอีก2 ชั่วโมงเนี่ย โอเคต่อ จะข้ามไปเลยดีไหม อู้ทองอู้ลาพีทอู้เหล็ก อู้ gravel กูจะวู้ทำไมอู้ถ่านอีกแหละวู้อีกแล้วอู้เหล็กไอสัตว์มึงพูดอีกแล้ว อู้ถ่านไอสัตว์กูพูดอู้ตั้งหลายรอบแล้วโอเคดินหิน อู้ถ่านแม่งกูพูด อู้ เราต้องโอ้นี่อันนี้ต้องผมเขย่านะ ผมเขย่าดีกว่า ทุกคนจะได้ดูเป็น มันขุดยากมาก มาเดี๋ยวผมว่าผมจะไปฟาร์มแล้วนี่ ใครจะไปเล่นตามก็เล่นได้นะคะ ชื่อว่าพิคาร์ มันสุดๆไปเลย มันสุดๆไปเลย แต่อย่าเคลี้ยง แต่หลุดมือไปเลยนะ ไม่อย่างนั้นโทรศัพท์หลุดมือ โอ้ my god ปวดมือชีพหาย ตูมดูแต้มดิ โอเคเห็นที่อย่างที่ผมบอกมันเปิดกล่อง เออ ข้ามรายการนั่นเพื่อนำเข้าสู่โฆษณา โอเคครับ นี่ผมจะมาเปิดกล่อง อุ้ยได้ bedrock มาด้วย ว้าว โอ้อีกกล่องนึงเนี่ย กระจก ลาคิลาซิลี่ ม้า โอ้บวกไอ้นี้ด้วย บวกไอ้สีชมพูชมพูเนี่ยผมชอบมากเลย ที่มันอยู่ตรงเนี้ย ทุกคนดูสีส้มๆผมที่อยู่ตรงนี้นะ ทุกคนดูนะ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย แล้วก็ไอ้ที่ผมบอกว่าวงกลมมันอยู่ตรงนี้ และที่ผมบอกว่าไฟมันอยู่ตรงนี้ เข้าใจตรงกันนะ และที่เรียกบอสมันอยู่ตรงนี้ กดตรงนี้เลย ถ้าใครไม่รู้ แล้วกูจะสู้กับมัน เออ กูต้องมารีวิวด่านนี้ดิ โอ้ this is so epic diamond โอ้ oh my god วัด bedrock มาเลย โอ้ gravel สวัสดี redstone สวัสดีหินสวัสดี gravel สวัสดี red bedrock What the fuck เป็นอะไรของกู ก่อน โอเค ก่อนที่จะจบคลิปนี้ มา ผมขอดู ผมขอครับ pumpkin pickaxe มาก่อน
เอ๊ะมันจะเลี้ยงแล้วจะเลี้ยง
ว้าว ทุกคนคิดยังไง pickaxe อะไรดีกว่ากัน เดี๋ยวไปดูในกระเป๋าสิ Pickaxe อะไรดีกว่ากัน อันนี้บวกขุด3เหรอ อ่ะฮะ แล้ววันนี้เหรอ อันนี้ก็บวกขุด3บวก2อันนี้แค่บวก1เอง แล้วก็บวกขุด3อันนี้บวก2อ๋อ โอเคอันนี้ มาฮะผมใช้อันนี้เลยดีกว่า Pumpkin pickaxe นี้ เออมันเป็นรูปฟักทองนี่น่ะ โอเคครับก็โอ๊ยไม่จบก่อนดิไม่จบไม่จบไม่จบ มา Fuck you bro 100 year bro โอเคครับ ได้เวลาใช้ ulti แล้ว ผมจะไปใช้กับด่านที่มีชื่อว่า Request ด่านที่มีชื่อว่าถ้ำ bedrock มันขุดยากมาก อันที่จริงไงไหมครับจริงๆ bedrock